ค่ะสวัสดีค่ะทุกท่านมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะกับช่อง Kanlayapha Madam นะคะวันนี้คุณนกนะคะจะพาทุกท่านนะคะออกไปเที่ยวตลาดนัดนะคะที่เมืองแรดวิกนะคะวันนี้เป็นเช้าแห่งการพักผ่อนเป็นเช้าวันอาทิตย์นะคะ เวลาตอนนี้ก็9โมงกว่าแล้วเนาะ9โมงกว่าแล้ว ประเทศไทยของเราก็คงประมาณ บ่ายสองกว่าเมืองไทยบ่ายสอง สวีเดนตอนนี้9โมงกว่านะคะคุณนกกำลังจะนำพาเพื่อนๆนะคะพลัง FC ของคุณนกนะคะที่ติดตามคุณนกอยู่คุณนกจะพาเพื่อนๆนะคะออกไปเที่ยวนอกเมืองซานวีเก้นนะคะจะไปสู่เมืองแรดวิกนะคะที่นั่นจะมีตลาดมักขนาดนะคะ ตลาดนัดนะคะเหมือนบ้านเราเลยนะคะ คุณนกขอเล่าสู่กันฟังเนาะขอพูดคุยนิดนึงเมื่อก่อนประเทศสวีเดนนะคะเขา มีตลาดนัดเหมือนกันแต่ว่าจะเป็นตลาดนัดเล็กๆนะคะอันนี้เขาพัฒนาขึ้นมานะคะจากตลาดเล็กๆมาเป็นตลาดใหญ่ๆคุณนกคิดว่าเขาอาจจะได้มุมมองนะคะจากประเทศเมืองไทยของเราก็ได้นะคะเพราะว่าเราต้องยอมรับเลยนะคะว่า พลเมืองของ ประเทศทางแถบยูโรป้านะคะ เขาไปท่องเที่ยวที่เมืองไทยนะคะเขาก็ไปรับเอา เหมือนกับคุณนกคิดว่าวัฒนธรรมเนาะวัฒนธรรมประเพณี เมื่อเขาไปเห็นตลาดนัดบ้านเราเป็นเมืองร้อนใช่ไหมคะจัดตลาดนัดกันได้อย่างใหญ่โตเลยนะคะตลาดนัดนี่มันมีทั่วเมืองไทยเลยนะคะแต่ละ พื้นที่นี่ยังมีตลาดนัดใช่ไหมคะ ผู้คนก็ไปจับจ่ายใช้สอยกันเนาะไปซื้อของกันได้ เมื่อเขาไปเห็นตลาดนัดบ้านเราใช่ไหมคะว่าโอ้ มันหรูหราโออาใช่ไหมคะผู้คนเดินขวักไขว่ไปซื้อของกันใช่ไหมคะ คุณก็คิดว่าเขาก็คงจะได้ สิ่งเหล่านี้นะคะจากเมืองไทยของเรานะคะแล้วก็มาพัฒนาที่ประเทศของเขาทำให้มันเป็นตลาดนัดใหญ่มากๆเลยนะคะเมื่อ10 กว่าปีนะคะที่คุณนกจำได้นะคะคุณนกไปนะเป็นตลาดเล็กๆไปช่วงเดือนไอ้ Oktober ถ้าเมืองไทยก็เดือนตุลานี่มันเข้าหน้า höst แล้วใช่ไหมมันเริ่มหนาวนี่ใช่ไหมหิมะเริ่มมานี่ค่ะ คุณนกจำได้ว่าช่วงนั้นคุณนกไปนั้นหนาวมากๆแล้วก็ตลาดก็เล็กๆแต่มาตอนนี้นะคะ10 กว่าปีนี่เขาพัฒนาตลาดใหญ่โตมโหฬารเลยนะคะ ทุกท่านฟังคุณนก เล่าสู่กันฟังพูดคุยจนถึงตอนนี้เพื่อนๆคงอยากจะเห็นตลาดนัดแล้วใช่ไหมคะถ้าคุณนกจำไม่ผิดนะ คุณนกเคยไปถ่ายทำคลิปวิดีโอสู่ช่อง YouTube นี่ หลายคลิปแล้วนะคะเกี่ยวกับตลาดนัดของ เมืองแรทวิกนะคะวันนี้นะคะคุณนกจะพาทุกท่านไปเลยนะคะคุณนกคิดว่าทุกท่านที่ติดตามคุณนกอยู่แล้วมาฟังคุณนกอยู่นะตอนนี้นะ ก็คงบอกคุณนกอย่าช้าเลย พาไปดูเดี๋ยวนี้เลยค่ะ คุณนกจะพาไปเดี๋ยวนี้เลยค่ะไปดูตลาดนัดของเขานะคะว่า มันจะโออาใหญ่โตขนาดไหนนะคะ เราไปกันเลยค่ะไปติดตามกันเลยค่ะไปพร้อมกับคุณนกเดี๋ยวนี้เลยค่ะ ไปกันเลยค่ะเพื่อนๆ ค่ะ เรา กำลังเดินทางเลยค่ะเพื่อนๆ คงจะใช้เวลาประมาณ1 ชั่วโมงครึ่ง En och en halv วะ
Mm.
En halv en och en halv 1 ชั่วโมงครึ่งนะคะระยะเวลาการเดินทาง
Sandviken regnar.
อ๋อ เรากำลังเดินทางกันค่ะคุณเพื่อนๆ วันนี้อากาศไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะคะ นี่คือ อากาศข้างนอกนะคะ มีฝนลงนิดหน่อยนะคะ แต่ไม่เป็นไรไม่เป็นอุปสรรค เช้าวันอาทิตย์เช้าแห่งการพักผ่อน แต่คุณนก จะใช้เวลานี้แหละค่ะไป เที่ยวนอกตัวเมืองกันค่ะ นี่คือประเทศสวีเดน ธรรมชาติสวยงามมากๆเลยค่ะคุณเพื่อนๆ นี่คือหน้าใบไม้ผลินะคะ เมื่ออาทิตย์ที่แล้วยังเป็นดอกตูมๆอยู่เลยนะคะแต่ตอนนี้นะคะออกใบแล้วนะคะเพื่อนๆ จะเร็วมากๆเลยค่ะ ค่ะตอนนี้อยู่ช่วงเดินทางนะคะ อากาศค่อนข้างที่จะ มืดครึ้มนิดนะคะ แต่ไม่เป็นไรไม่เป็นอุปสรรคค่ะ เราจะเดินทางไปด้วยกันนะคะ ใช้เวลาประมาณ1 ชั่วโมงครึ่งนะคะ จะถึง ตลาดนัดแรดวิกนะคะ ค่ะ ตอนนี้เราอยู่ช่วงเดินทางอยู่นะคะ ต้องใช้เวลาหน่อยนะคะคุณเพื่อนๆ อีกไม่นานเราก็จะถึงตลาดนัดแรดวิกแล้วนะคะ ค่ะคุณเพื่อนๆคะตอนนี้ คุณนก ก็ได้เดินทางมาได้ ครึ่งชั่วโมงแล้วนะคะ ก็ยังเหลืออีก1 ชั่วโมงนะคะเราก็จะถึงตลาดนัดแรดวิกกันนะคะ ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงของการเดินทางอยู่นะคะ เดี๋ยวเรา ก็มาพบกันต่อไปนะคะ คุณนกจะให้เพื่อนๆนะคะที่ติดตามคุณนกอยู่นะคะ ได้ดูธรรมชาติสองข้างทางนะคะว่าประเทศสวีเดนนั้น ธรรมชาติ เขาจะสวยงามขนาดไหนนะคะ ติดตามกันเลยค่ะ ค่ะคุณเพื่อนๆคะตอนนี้ คุณนกได้เดินทางมาถึงฟอรุ่นแล้วนะคะ ถึงฟอรุ่นแล้วเดี๋ยว ต่อไปก็จะเป็นแรดวิกนะคะ ตอนนี้เราเดินทางใกล้ความจริงแล้วนะคะคุณเพื่อนๆเดี๋ยวเราก็จะได้ ชมบรรยากาศของตลาดนัดแรดวิกเลยนะคะว่าเขาจะใหญ่โตขนาดไหนนะคะแล้วเขาจะมีของอะไรบ้างที่จำหน่ายมากมายนะคะ แล้วเราก็จะไปดูฝูงชนกันด้วยนะคะเพราะว่า วันนี้เป็นวันอาทิตย์และเป็นวันสุดท้ายนะคะเพราะว่าตลาดนัดแรดวิกเขาเริ่มตั้งแต่ วันศุกร์เลยนะคะศุกร์เสาร์อาทิตย์นะคะ วันนี้เป็นวันที่3เป็นวันสุดท้าย ก็จะเป็นวันที่จะมีการ จำหน่ายสินค้าแล้วก็ลดราคากันอย่างมากมายเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยนะคะว่าจะมี รายการสินค้าอะไรบ้างนะคะแต่ตอนนี้ คุณนกเดินทางมาถึงฟอรุ่นเลยนะคะ ติดตามกันเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้เรามาถึงฟอรุ่นกันแล้วนะคะ เป็นเมืองที่ค่อนข้างที่จะใหญ่นะคะ เราเข้ามาถึงตัวเมืองของฟอรุ่น จากฟอรุ่นก็จะเดินทางไปถึง แรดวิกนะคะ ค่ะเพื่อนๆคะ ตอนนี้เราเดินทางมา เลยฟอรุ่นมาแล้วนะคะ ตอนนี้เหลือเวลาเหลืออีก 44 กิโลเมตรนะคะ เราก็จะถึงตลาดนัดแรดวิกแล้วนะคะ อดใจรอนะคะ อีก 44 นะคะ ก็คงประมาณ 20 นาทีนะคะ เราก็จะถึงจุดหมายปลายทางแล้วนะคะ ระหว่างที่ เรารอเวลา ที่จะเข้าไปในตลาดนัดแรดวิกนะคะ เดี๋ยวคุณนกจะให้เพื่อนๆนะคะ ได้ ดูธรรมชาติ ด้านนอกกันอีกเลยนะคะว่า ประเทศสวีเดนนั้น ทัศนียภาพนะคะ สองข้างทางนั้นจะสวยขนาดไหนนะคะ ติดตามกันเลยนะคะ แต่คุณนกก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังนะคะ ในคลิปวิดีโอนี้นะคะ เกี่ยวกับ ธรรมชาติสองข้างทางที่คุณนกได้โชว์เพื่อนๆนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านเลยนะคะ แต่ก่อนอื่นคุณนกต้อง ขอใช้คำว่าขอโทษนะคะ ถ้าคุณนก ใช้คำพูดนะคะ ที่มันไม่สละสลวย หรือว่าใช้คำพูดที่มันไม่ถูกต้อง ไม่ใช้คำพูดที่มันผิดพลาดนะคะ คุณนกก็ต้องขอโทษขออภัยทุกท่านด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะคุณนกต้องขอ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ เมื่อเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กับช่อง Kanlayapha Madam ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ คุณนกต้องขอกล่าวคำว่าขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ติดตาม จนจบคลิปนะคะ เดี๋ยวคุณนกจะถ่ายทำ ธรรมชาติของข้างทางให้ดูนะคะ สำหรับคลิปนี้นะต้องขอกล่าวคำว่าขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna To the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The glass so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be, we're gonna be two hearts running wild. The moonlight, the summer sky, it was the best we ever had. And we'll stay young forever. We'll never have regrets. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. We're gonna be, we're gonna be two hearts running wild.